เส้นทางไปชมน้ำตกป่าหวายนะครับ ที่อำเภอพบพระครับ หลังจากที่ไปตะลุยอุ้มผางมาแล้วก็มา แวะชมน้ำตกป่าหวายกันนะครับนี้ปากทางเข้าอีก 5 กิโลครับ จากน้ำตกป่าหวายตรงนี้นะครับ เส้นทางตรงนี้วิวก็สวยงามมากนะครับ ทางเข้าสู่น้ำตกป่าหวายครับวิวสวยๆงดงาม จุดหนึ่งนะครับไร่ข้าวโพดไร่มันของ ชาวไร่ชาวเขากันนะครับ ตามเข้ากันไปต่อนะครับ ทิวทัศน์นะครับ ก่อนจะขึ้นถึงน้ำตกป่าหวายนะครับ ภูเขาสูงชันครับ ก็ทางเลาะไปตามไหล่เขานะครับ ทางก็ว่าโอเคนะครับ
มาทำใหม่แล้ว
ทางไปที่น้ำตกป่าหวายนะครับ ประมาณไม่ถึงกิโลแล้วครับ ไปดูน้ำตกสีแดงนะครับว่าเป็นยังไงครับ น้ำตกแห่งนี้จะเป็นน้ำตกที่ ดูน้ำจะเป็นสีแดงจาก หน้าผาที่น้ำตกลงมานะครับผมจะกระทบกับแสงแดด ดูวันนี้ว่าจะได้ น้ำตกสีแดงได้ขนาดไหนนะครับผมตามมาดูครับผมตอนนี้ก็มาถึงตรง น้ำตกป่าหวายแล้วนะครับผมจะมีอยู่กี่ชั้นไม่รู้นะครับศาลาเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันนะครับว่าเป็นยังไงครับน้ำตกแห่งน้ำตกแห่งนี้นะครับ ลงไปดูครับทางลงก็สะดวกสบายครับอ๋อน้ำตกตรงนี้จะเป็นสีแดงจริงๆด้วยครับ เพราะก้อนหินเขาจะเป็นสีแดงครับ ผมก็เพิ่งเจอนะครับความแปลกของน้ำตกอีกแห่งครับผม คือทางหินเขาจะเป็นทางน้ำสีแดง เลยทำให้น้ำที่ไหลลงมาเป็นสีแดงไปด้วยครับผม นี่คือน้ำตกป่าหวายครับผม ความแปลกใหม่ของน้ำตกตรงนี้จริงๆด้วย นะครับ ตอนข้ามไปเราจะไปดูด้านล่างว่าจะเป็นยังไงเนี่ยครับดูทางน้ำครับจะเป็นสีแดงหมดเลยครับนี่คือน้ำตกป่าหวาย ครับนี่คือความงดงามของน้ำตก ชั้นที่หนึ่งนะครับผมนะครับนี่ชั้นที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายข้างล่างดูว่าเป็นยังไง ด้านบนก็เป็นน้ำตกพิศวงครับดูน้ำตกชั้นที่ครับ นี่คือน้ำตกพิศวงครับ ทานน้ำสีแดงครับ จริงแปลกจริงทานน้ำน้ำตกป่าหวายเป็นไง ทานน้ำ นี่น้ำตกพิศวงครับ ชั้นนี้ เดี๋ยวผมจะไปดูชั้นล่างกันเป็นไงกันนะครับนี่คือส่วนของน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปดูถ่ายมุมกว้างดูครับว่าเป็นยังไง ส่วนของน้ำตกป่าหวายตรงนี้นะครับ น้ำตกไหลหลั่นลงมาครับ น้ำตกที่นี่จะสังเกตว่าเขาจะเป็น ด้านข้างออกเป็นสีแดงเลยนะครับ สวยงามน้ำตกหนึ่งครับ น้ำตกแห่งนี้ครับ น้ำตกป่าหวาย นี่ป่าหวายชั้นที่หนึ่งครับผมครับน้ำตกล่นหลังลงไปลงข้างล่างก็สูงเหมือนกันนะครับ ไม่อันตราย น้ำตกแห่งนี้น้ำเจาะเป็นสีแดงๆครับ น้ำตกป่าหวายครับผม สวยสดงดงามน้ำตกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลงไปดูน้ำตกชั้นด้านบนกันครับ ว่าเป็นยังไงนะครับมีส่วนของน้ำตกป่าหวายชั้นที่หนึ่งนะครับผม สวยดีครับคือส่วนน้ำตกที่ไหลลดหลั่งลงมาจากด้านบนนะครับผมจะไหลลงมาจากลำธาร ก้อนหินเขาจะเป็นสีแดงนะครับผมจะเป็นน้ำตกสีแดงนะครับ นี่คือส่วนของน้ำตกป่าหวายนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปดูลงไปดูด้านล่างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ คืออีกชั้นหนึ่งนะครับผมน้ำตกป่าหวายแห่งนี้นะครับที่มองจากด้านล่าง คือความสวยงามของน้ำตกป่าหวายแห่งนี้นะครับ นี่คือชั้นล่างครับ น้ำตกป่าหวายนะครับน้ำตกสีแดง สวยงามชั้นหนึ่งนะครับ น้ำตกขนาด ใหญ่แต่ปูลงมาไม่อันตรายอะไรครับผม มีท่อประปาชาวเขาก็ ลงมาเยอะแยะไปหมดนะครับผมตรงนี้ คือความงดงามของน้ำตกป่าหวายแห่งนี้นะครับ สวยงามน้ำตกหนึ่งเลยทีเดียวเลยครับตรงนี้ ในส่วนของน้ำตกป่าหวายตรงนี้ครับตรงนี้ถ่ายใกล้ๆผมเลย มองไกลๆเขาจะเป็นสีแดง ครับน้ำตก สวยงามนะครับน้ำตกป่าหวาย ลงมาดูกันต่อครับด้านโน้น งดงามเลยนะครับผมน้ำตกป่าหวายแห่งนี้นะครับนี่คือความงดงามของสายน้ำของน้ำตกป่าหวายแห่งนี้นะครับ สวยงามน้ำตกหนึ่งเลยทีเดียวแหละครับน้ำตกนี้ลงไปดูน้ำก็ไม่ค่อยจะลึกเท่าไหร่ สวยครับผมน้ำตกแห่งนี้น้ำตกป่าหวายครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมชั้นต่อๆไปนะครับว่าเป็นยังไง นี่ชั้นที่หนึ่งครับที่มาที่เยี่ยมชมวันนี้ครับ ความงดงามของน้ำตกแห่งนี้นะครับ ครับน้ำตกป่าหวายครับเป็นไงครับ FC สวยไหมครับ นี่อยู่ที่อำเภอพบพระ นี่คือทางขึ้นน้ำตกนะครับตรงนี้ ถ้าหน้าฝนก็น้ำคงเต็มไปหมดนะครับ วันนี้จะเป็นหน้าฤดูน้ำ ปลายฝนต้นหนาวครับน้ำตกก็ยังพอสวยงามเดี๋ยวไปดูว่า ทางขึ้นไปเมื่อกี้ผมมาทางลง นี่จะถ่ายอันนี้น้ำแห้งหมดไปแล้วครับ ไปดูน้ำยาม มีทางขึ้นครับ ดูความงดงามของน้ำตกขึ้นไปก่อนนะครับดูทางขึ้น แต่ละชั้นนะครับข้างล่าง คือความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้นะครับทางขึ้น มีขาขึ้นครับน้ำตกนี้ สวยงามมากๆครับ ไม่แพ้น้ำตกใหญ่ๆเลยครับน้ำตกนี้ แล้วก็ไม่ค่อยอันตรายครับสามารถขึ้นมาถ่ายทำ ถ่ายรูปกันได้ สบายครับน้ำตกแห่งนี้ สายน้ำครับ นี่คือความงดงามของน้ำตกตรงนี้เสน่ห์เลยครับจะมีต้นไม้แทรกอยู่กับน้ำตกแต่ละชั้น เดิน ถ่ายรูปอะไรได้ตามสบายเลยครับเพราะว่า ตะไคร่ตรงนี้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เราก็สามารถเดิน ถ่ายรูปเดินชมอะไรกันได้เลยนะครับ แต่ก็มีบางช่วง ที่ไม้ผุๆก็ทำให้ผมลื่นล้มไปเหมือนกันเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นอะไรครับ เพราะก้อนหินที่นี่เขาไม่ ลื่นกันเท่าไหร่นะครับก็ดูกันต่อครับ ไทรที่น้ำตกเขากัดเซาะลงมานะครับ รากไทรตรงนี้ ความสวยงามของอีกมุมหนึ่ง ที่แปลกตาของน้ำตกแห่งนี้นะครับนี่ครับ นี่ทำให้มองไกลๆเราจะมองเห็นเป็นน้ำตกสีเลือดครับผมเพราะก้อนหินพวกนี้ เขาคล้ายๆเป็นสนิมหรืออะไรเนี่ยครับดูภูเขาลูกนี้ครับ จะเกาะน้ำตกตัวนี้เป็นสีแดงไปหมดเลยนะครับ ที่ตกลงมาครับผม ชั้นนี้ก็เป็นป่าดงกล้วย เกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็สวยงามอีกแบบนะครับ ชั้นนี้ ชั้นดงกล้วยครับผมมีต้นไม้ใหญ่น้อย แซมอยู่ตลอดครับอีกชั้นหนึ่ง ครับด้านบนเป็น สวยงามของน้ำตกแห่งนี้ครับดูน้ำก็ไหลเซาะมา ทุกทิศทุกทาง ที่น้ำสามารถเจาะมาได้ก็รวมตัวกันเป็นน้ำตกที่สวยงาม แห่งหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ สวยจริงๆครับน้ำตกแห่งนี้ แกะกล่อง ที่น้ำตกไหลล่องลงมา จากหน้าผาเป็นชั้นๆอีก ชั้นหนึ่งนะครับ นี้ก็เป็นท่อประปาภูเขา นะครับชั้นนี้ก็สวยงาม ครับ ความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้ครับสวยมาก ไม่แพ้ที่เราที่เลยจริงๆ น้ำตกแห่งนี้ ครับคือความงดงามของน้ำตกสายน้ำตกแห่งนี้ครับ น้ำตกป่าหวายครับตัวนี้ชื่อเขา ดูด้านโน้นกันหน่อย ว่าจะสวยงามขนาดไหน น้ำตกแห่งนี้ ดูนะครับ น้ำตกตัวนี้ครับ น้ำตกแห่งนี้สวยงามมาก สวยงามจริงๆนะครับน้ำตกแห่งนี้ ไม่แพ้น้ำตกทีลอซูเลยนะ น่าจะตั้งชื่อว่าน้ำตกทีลอซูน้อยเลยนะเนี่ย น้ำตกแห่งนี้ ความงดงามสุดยอดนะครับ น้ำตก แห่งนี้นะครับ สวยงาม ของน้ำตกนี้กันต่อนะครับเป็นยังไง มีความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้จริงๆนะครับ สวยจริงๆครับ น้ำตกป่าหวายครับ ความงดงามของน้ำตกแห่งนี้ นะครับ ความงดงาม ของน้ำตกแห่งนี้ครับน้ำตกป่าหวาย ป่าหวาย Waterfall Thailand นะครับผม ของน้ำตกแห่งนี้นะครับ ไล่ดูด้านบน มองหนึ่งครับ มองอีกมุมมองหนึ่ง ความสวยงามน้ำตกป่าหวาย มุมมองหนึ่ง ที่น่า อยากจะพามาเยี่ยมชมนี่คืออีกมุมมองหนึ่งของน้ำตกป่าหวายแห่งนี้ครับ สวยงามสุดๆครับ อยู่ชั้นที่สวยสุดงดงามครับ ความสวยงดงามของน้ำตก ป่าหวาย สวยงามครับ งามมากครับ ที่มาน้ำตก เมื่อกี้ผมไม่ได้ลงมาทางนี้ครับจะมาอีกทางหนึ่ง เป็นการมาเยี่ยมชมน้ำตกแต่ละชั้น ของที่นี่นะครับ ทางขึ้นอีกชั้นหนึ่งของน้ำตก ป่าหวายนี้เนี่ยที่ทางขึ้นครับที่ผมลงมาทางธรรมชาติครับ ดูทางขึ้นทางนี้เป็นไงบ้างน้ำตก โอ้ย หายเหนื่อย นี่แหละครับน้ำตกแห่งนี้ สวยงามมากครับดูทางขึ้นนะครับนี่ที่ของ ทางขึ้นก็ยังธรรมชาติสุดๆเป็นบันไดไม้ไผ่นะครับ ปีนกันขึ้นไป ด้านบน น้ำตกแห่งนี้ครับที่ชั้นข้างล่าง ความงดงามของน้ำตกแห่งนี้ ขึ้นไปครับใกล้จะถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับเนี่ย แต่เขาปูหลายชั้นมากครับ ความงดงามน้ำตก ป่าหวายแห่งนี้นะครับ สวยสดงดงามเลยครับ น้ำ ก่อนที่จะไหลลงสู่น้ำตกด้านล่างนะครับก็ มีความหลากหลายสวยงามไปอีกแบบหนึ่งที่ด้านบนน้ำตก เป็นทานน้ำด้านบนน้ำตกนะครับ ทานน้ำยังสวยเลยครับดูดิ <laughs> เป็น ไหลปูทางกันลงมานะครับผม ด้านบนไม่มีอะไรละ เป็นน้ำตกที่สวยงามนะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นส่วนของป้ายน้ำตกป่าหวายนะครับเพิ่งมาเจอ ทีหลังนะครับผมนี่คือความร่มรื่นของ บนน้ำตกป่าหวายแห่งนี้นะครับนี่ก่อนจะที่น้ำจะไหลลงไปลงด้านล่างนะครับความร่มรื่น ครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่หนุ่มล้านนา Channel จะพามาเยี่ยมชม ในส่วนของน้ำตกป่าหวายนะครับข้างล่าง ความสวยงามของน้ำตก ไหล มาจาก หน้าผา ชัน ประกอบกับ ต้นไม้ที่สลับอยู่ในน้ำตกแห่งนี้ เป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของ น้ำตกแห่งนี้นะครับว่า ความแตกต่าง ครับ ต้นไม้ก็เดินมาเรื่อยๆ น้ำตกแห่งนี้ นะครับที่น้ำตกป่าหวาย ขึ้นไปด้านบน ต่อ น้ำตกป่าหวายนะครับ เราจะลงตากแดด นี่คือชั้นล่างสุดครับลงไปก็มีหมู่บ้าน ได้ที่ประมาณนะครับ ความงดงามของน้ำตกป่าหวาย ครับ ข้างล่าง เป็นยังไง ใช่ครับ งามครับสนุกนะครับ เรามาเยี่ยมชมกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านบนกัน เป็นยังไงนะครับผม น้ำตกป่าหวาย ลงมา ดูก็สะดวกสบาย ดูว่าน้ำตกขนาดนี้ไม่ค่อยมีการให้น้ำ เราก็เดินดูก็ได้นะครับ สบาย สวยครับ ก็สามารถเดินชมตามแหล่งไม้ที่มองได้ตลอดเวลา ถือว่าเป็นน้ำตกที่มาเที่ยวแล้วมีความสามารถ ไม่เดินลำบาก เดิน นะครับ น้ำตกสวยกันครับ ที่ของน้ำตกป่าหวาย สวยงามครับผม ถ้าลงเล่นน้ำครับ สวยงามของน้ำตกป่าหวาย ชั้นหนึ่งครับน้ำจะไหลหลากเข้ามา ดูด้านโน้นนะครับว่าเป็นยังไง เป็นที่โคลน ครับ ลงไปด้านล่างก็จะเป็นที่โคลนจะก้อนหินจะไม่ได้สองเป็นที่โคลน มาดูด้านใกล้ๆด้านโน้นครับว่าเป็นยังไงน้ำตกป่าหวาย ครับ ไปลองดูอีกภาพหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไง